เราสามารถที่จะรู้ ความเป็นไปของกันและกันได้ก็ตอนที่ยังมีลมหายใจ แต่เมื่อละจากโลกใบนี้ไปเราก็ไม่รู้เลย ว่าญาติของเราที่จากไปนั้นไปเกิดในภพภูมิใดก็ต้องถามผู้รู้ นั้นตรงนี้เนื่องจากเราทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้พระสงฆ์ บวชมาในยุคสมัยปัจจุบันก็ไม่ได้มีญาณพิเศษเหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงไม่รู้ในส่วนนั้นจึงได้หยิบยกเอา สิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงกระทำหรือได้ตรัสเอาไว้ ว่าทำไม เราจึงต้องทำบุญให้กับคนตาย และทำไมญาติโยมจึงทำบุญเจ็ดวันห้าสิบวัน ร้อยวันเหล่านี้โดยเฉพาะเจ็ดวันนั้น ในระหว่างที่ตายคนเรานิโยมเอ้ย ถ้าเกิดว่ายังมีห่วงมีบ่วงอยู่ก็ยังไม่ไปไหนมาไหน ยังจะต้องวนเวียนอยู่กับลูกกับหลาน แต่ถ้าอายุสังขารมากไม่ยึดติดไม่ติดกับลูกกับหลานแล้วก็จะไป สู่ในภพภูมิที่ตนสามารถที่จะเป็นไปได้เนี่ยอย่างเช่นนางมาริกาเนี่ยจริงๆบุญเธอก็เยอะแต่มีเศษบาปเศษกรรมเล็กน้อยไปตกนรกอยู่เจ็ดวันพอพ้นจากนรกก็ได้ไปสวรรค์เนี่ยตรงนี้คือคือเจ็ดวันบางทีคนตายอาจจะยังไม่รู้ว่าตนเองตายหรืออาจจะมีติดขัดตรงใดตรงหนึ่งพอพ้นเจ็ดวันแล้วก็จะได้ไปผุดไปเกิดหรืออาจจะได้ไป สู่เวรสู่กรรมที่ตนทำนี่แล้วแต่กำลังบุญกำลังกรรมทีนี้ห้าสิบวันล่ะพระคุณท่านเป็นยังไง
ห้าสิบวันเป็นอย่างไร
ครับ
การทำบุญเจ็ดวัน ผ่านไป
อืม
ถ้าเราถ้าเราจะกล่าวตามเหตุตามปัจจัยตามผล
ครับ
เพราะว่า ผู้ตายไม่มีโอกาสทำบุญอีกต่อไป
อืม อ๋อ
จะบุญมากบุญน้อยไม่มีโอกาสแก้ตัว
ครับ
ส่วนคนเป็นไม่มีโอกาสเลือกทางเดินได้
อ๋อยังทำบุญได้
ยังสามารถทำทำความดีสามอย่างได้
ครับ
เช่น ให้ทานบริจาคทานสงเคราะห์คนตกทุกข์ได้ยาก
อืม
รักษาศีลห้าบ้างศีลแปดบ้าง
ครับ
นุ่งขาวห่มขาว
อ่า
เราก็สามารถเลือกปฏิบัติได้
ทำได้
สวดมนต์เจริญภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม
ครับ อ่า
เราสามารถเลือกปฏิบัติได้ตามที่เรามีโอกาส
ครับ อืม
ส่วนผู้ตายตายไปแล้วหมดสิทธิ์ทำความดีสามประการทุกคนท่าน
ครับ
ทีนี้ เมื่อตายแล้วจะต้องทำอย่างไรก็ต้องรอรอบุญที่ลูกหลานญาติพี่น้องกรวดน้ำไปให้
อ๋อรอ
อุทิศตามส่งไปให้
ครับ
เมื่อเจ็ดวันยังไม่มีบุญ ยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย ต้องรอด้วยว่าห้าสิบวันจะมีญาติพี่ มีลูกหลานญาติพี่น้องอุทิศบุญไปให้ไหม
อืม
ถ้าญาติพี่น้องนึกถึงผู้ตาย
ครับ
ทำบุญอุทิศไปให้ผู้ตาย เช่นเดียวกันกับเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ผู้ตายก็จะได้รับพระคุณท่าน
ครับ
ถ้าบุญจาก ถ้าบุญของผู้ตายเพียงพอแล้วไม่ต้องอาศัยบุญจากลูกหลาน
อืม
ก็ไปเกิดภพภูมิที่สูงได้ทันที
ครับ
เช่นเดียวกันกับธรรมิกาอุบาสก จะไปสวรรค์ตั้งแต่ก่อนตาย เขาเรียกว่าคตินิมิตมาปรากฏ คตินิมิตมาปรากฏเฉพาะคนที่กำลังป่วยเท่านั้น
ครับ
และคนที่กำลังจะ หมดลมหายใจเท่านั้น
อืม
จะมองเห็นนิมิตสูงต่ำดำขาวสูงดีชั่วด้วยตัวเอง
ครับ
โดยที่ผู้อื่นไม่สามารถเห็นได้ สิ่งเหล่านี้ปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนเห็นได้เฉพาะตนเท่านั้น
ครับ
ว่าตนจะไปสูงหรือไปต่ำไปดำหรือไปขาว คตินิมิตจะมาบอกล่วงหน้า
อืม
ถ้าคนไหนทำบุญทำความดี มันให้ทานสงเคราะห์คนตกทุกข์ได้ยากดูแลญาติพี่น้อง รักษาศีลห้าบ้างศีลแปดบ้าง มันสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมอ่านหนังสือธรรมะบ้างตามโอกาส คนนั้นจะมีบุญไปจะมีบุญมาก เมื่อตายแล้วไปเกิดได้ทันทีทุกคนท่าน
ครับ
ไม่ต้องอาศัยบุญจากญาติพี่น้อง
อ๋อ
แต่เรากำลังพูดถึงกรณีที่ว่าถ้าญาติเรา ตายแล้วเจ็ดวันยังไม่ไปเกิด
ครับ
ห้าสิบวัน
อืม
จะมีญาติลูกหลานอุทิศบุญไปให้ไหม
อ่า
เช่นโยมเจ้าภาพญาติพี่น้องมีมีหมอน
ครับ
มีผ้าไตร
อ่า
มีข้าวสาร
มีหลายอย่าง
มีน้ำดื่ม
ครับ
มีมีหลายๆอย่างที่เป็นที่เป็นสมบัติ สิ่งของที่พระสงฆ์จะใช้ได้และ
ครับ
อุทิศสิ่งเหล่านี้ไปให้ผู้ตาย
อ๋อ
และผู้ตายรับได้อย่างไร โยม ถ้าเราเชื่อตามหลักของติโรกุตสูตร ซึ่งเป็นสูตรที่กล่าวถึงเปรตโดยตรงหรือผู้ตายโดยตรง
ครับ
เราก็จะไม่เคอะเขินเราก็เราก็จะไม่จะจะไม่มีความวิตกกังวลแต่อย่างใด แต่ถ้าเราคิดว่า เอาข้าวสารไปถวายพระและผู้ตายจะได้ไหม
อืม
ผู้ตายไม่มีหม้อไม่มีหม้อเมืองผีไม่มีหม้อ และจะหุงข้าวได้อย่างไร เมืองผีไม่มีหม้อไม่มีไม่มีเรื่องสวนไรนาแต่มีรอบุญจากญาติเท่านั้น รอความดีบุญก็คือความดี
ครับ
ความสุข ความสุขนี่เราคนเป็นก็สัมผัสได้คนตายก็สัมผัสได้ความสุข
อ๋อ
เพราะความสุขมันไม่มีรูปมีร่างของคุณท่าน
ครับ
โดยเฉพาะความสุขทางใจความอิ่มทางจิตใจมันไม่มีตัวตน
อืม
โยมฟังเทศ เกิดแล้วฟังเทศแล้วเกิดสบายใจ ไอ้ความสบายใจมันไม่มีตัวตนแต่มันสามารถสัมผัสได้รู้สึกได้ทุกท่าน
ครับ
มันเกิดความสุขทางใจขึ้น
อืม
ไม่มีความทุกข์มามาเบียดเบียนนั่นเรียกว่าความสุข ผู้ตายเช่นเดียวกันทุกท่าน
ครับ
เมื่อเราเอาข้าวสารไปถวายพระสงฆ์ และอุทิศข้าวสารไปให้ผู้ตาย ผู้ตายก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมาทันทีทุกท่าน
อ๋อ
ผ้าไตรจีวรนำไปถวายพระสงฆ์พระสงฆ์ก็พิจารณาบังสุกุลให้
ครับ
เจ้าภาพอุทิศไปให้ผู้ตาย
อืม
ผู้ตายก็มีผ้านุ่งผ้าห่มห่มกาย
ครับ
ไม่ต้องเปลือยกายล่อนจ้อน
อ่า
ดุจเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสาร
ครับ
ตายไปหนึ่งพันปี ไม่มีใครอุทิศบุญไปให้ แล้วเปรตอยู่ได้อย่างไรอยู่อย่างทนทุกข์ทรมาน อาหารไม่เคยได้กิน หมายความว่าอัตภาพของเปรตสู้ผอมมีแต่ซี่โครง มีแต่หนังหุ้มกระดูก ที่ปรากฏในความฝัน แล้วปรากฏได้อย่างไรปรากฏเพราะ อัตภาพของเปรต มันปรากฏในความฝันให้ญาติได้รู้ได้เห็น เช่นเดียวกันกับญาติของเราที่ตายไปแล้ว
ครับ
บางครั้งเนี่ยมาเข้าฝันกับลูกหลาน
อืม
ว่าหนาว ว่าหิวน้ำ ว่าอยากกินขนมจีนเป็นต้น นั่นแหละ จิตวิญญาณของผู้ตายมาสัมผัสกับญาติของตนเองได้ อาจจะเป็นลูกเป็นหลานฝันไปเห็นปู่ย่าตายาย อาจจะเป็นลูกฝันเห็นพ่อวิญญาณพ่อแม่ก็ได้เป็นต้น แสดงว่า เขากำลังเดือดร้อน ยังไม่ไปผุดไปเกิด และต้องรอบุญจากลูกหลานเท่านั้นทุกคนท่าน
ครับ
ถ้าลูกหลานไม่เชื่อก็ไม่พระสงฆ์ก็ แก้ไขไม่ได้
อืม
เช่นโยม โยมเอาอาหารไปไปเซ่นไหว้ที่กำแพงที่เจดีย์
ครับ
โดยที่พระสงฆ์ไม่ได้รับรู้ทราบเลย โดยที่พระสงฆ์ไม่ได้รับถามว่าผู้ตายได้รับไหม ไม่ได้รับบุญไม่ได้รับอาหารที่ที่เราเอาไปวางไว้เพราะอะไรเพราะว่าไม่มีผู้ส่งให้ แล้วใครเป็นผู้ส่งให้ก็คือพระสงฆ์นี่แหละ
ครับ
พระสงฆ์ส่งบุญไปให้ผู้ตายอย่างไร ยะถา วาริวหาปูราปริปุเรติสาคลังเป็นต้น หลักบทยะถาปรากฏในติโรกฏสูตรพระพุทธท่าน
ครับ
สูตรใหญ่ อะทาสิเมก็ปรากฏในติโรกฏสูตรตอนท้ายๆอายัญจะโขเป็นต้น สิ่งเหล่านี้กล่าวเกี่ยวข้องกับระหว่างผู้ตายกับผู้เป็น
อ๋อ
คนเป็นกับคนตาย
ครับ
เกี่ยวข้องทางไหน จิตวิญญาณก็จะผูกพันไปทางสายเลือดสายโลหิตความรักความผูกพัน โดยเฉพาะผู้ที่ตายไปแล้ว ถ้าตายแล้วไม่มาเข้าฝันแสดงว่าเขาไปอยู่แล้ว
ครับ
หรือไปเกิดใหม่แล้ว แต่ถ้าตราบใดสิบปีเรายังฝันเห็นอยู่เรื่อยๆนั่นหมายความว่า
อืม
ตอนเขาเป็นอยู่บุญไม่พอ
ครับ
เราอุทิศบุญไปให้บุญมันก็ยังไม่พอ
อ๋อ
บุญตัวนี้แหละจะส่งจิตวิญญาณไปเกิดในภพภูมิใหม่ในคำใหม่ต่อไป
ครับ
โลกใหม่ต่อไปพระคุณท่าน
อืม
นี่แหละนี่คือเราจะต้องทำบุญเจ็ดวันห้าสิบวันหรือร้อยวันขึ้นขึ้นไปเป็นต้น
โอ้
นี่คือห้าสิบวันพระคุณท่าน
ครับอ่ะญาติโยม เราไม่รู้หรอกว่าแม่จริยาพ่อสมชาย ไปเกิดณที่ไหน ถ้าลูกหลานฝันเห็นก็ดีจะได้ทำบุญให้ แต่ถ้าลูกหลานฝันไม่ฝันเห็นเลยแสดงว่าท่านไปแล้วไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่เราก็ก็ทำบุญปกตินั่นแหละฝันเห็นไม่ฝันไม่เห็นก็แล้วแต่ความกตัญญูก็อยู่กับลูกกับหลาน เราก็ทำอย่างนี้ของเราสม่ำเสมอ ศาสตร์น้อยศาสตร์ใหญ่วันเข้าพรรษาออกพรรษาวันสงกรานต์ก็ทำไป ท่านไปเกิดหรือยังไม่เกิดก็แล้วแต่บุญกุศลที่เราทำก็เป็นบุญอยู่ดี ข้อสำคัญลูกหลานบางคนฝันเห็นพ่อฝันเห็นแม่โอ้ยโยมเอ้ย ไม่ได้ทำบุญดอกไปดูว่าท่านตายตอนอายุเท่าไรเกิดพศอะไรโอ้ยคิดไปทั่วเลยโยมเอ้ย เออเอาไปลงทุน พอลงทุนแล้วมันไม่ถูกโอ้ยไม่ทำดอก <laughs> ผีนี่อดเลยโยมเอ้ย เอาก็ไม่ถูกนะผีก็อดได้แต่นั้นไปคิดแบบนั้นมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องคิดว่า ฝันเห็นก็ดีพ่อแม่มาทวงเอาส่วนบุญเราก็ทำบุญกรวดน้ำไปก็จบแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราไปคิดเป็นอย่างอื่นถ้าเกิด ถูกก็ดีไปพอผีได้บ้างพระได้บ้างมัน แต่เกิดพลาดโอ้ยอดทั้งผีทั้งพระเลยโยมไปที่นี่เออนั่นเราก็ไม่ได้ทำบุญด้วย อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของทำบุญเจ็ดวันห้าสิบวัน และอีกร้อยวันเป็นยังไงพระคุณท่าน
อีกร้อยวันเป็นอย่างไร
ครับ
อีกร้อยวันก็คือเปิดโอกาสให้ โลกจิตวิญญาณได้รอส่วนบุญกุศล
อืม ครับ
ว่าจะมีลูกหลานอุทิศกล้วยสุก อุทิศผ้าห่ม
อ่า
อุทิศที่นอนหมอนมุ้ง
ครับ
ไปให้ผู้ตายหรือไม่อย่างไร
อ๋อ
เช่นผ้าสิ้นผ้าไหมผ้าตลาดผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผ้าใหม่ สิ่งเหล่านี้เรียกเป็นผ้าบางสุกุล
ครับ
มันมีสีก็จริงอยู่
อืม
แต่ว่าเป็นผ้าบางสุกุลนะคุณท่าน
ครับ
พูดตามภาษาพระเรียกว่าผ้าบางสุกุล
อ่า
พระท่านก็จะ พิจารณา พิจารณาเป็นผ้าบางสุกุล
ครับ
ไม่ใช่ผ้าทุผ้าถุงผ้าสโรงผ้าสิ้น
อืม
พิจารณาเป็นผ้าบางสุกุลให้เท่านั้น
ครับ
เมื่อพิจารณาเป็นผ้าบางสุกุลแล้ว โยมถวายสิ่งใด ผู้ตายก็จะได้สิ่งนั้น
ครับ
ขอ ผ้าสิ้นงามไม่งาม ผู้ตายก็ได้รับเช่นเดียวกัน
ครับ
ของอยู่ของกินของใช้ เรานำไปถวายพระพระก็ อุทิศพระก็ให้ยถาให้โยมก็อุทิศสิ่งเหล่านั้นที่ถวายพระ
ครับ
อุทิศให้ผู้ตาย
อืม
ผู้ตายจะได้รับสิ่งต่างๆทุกอย่างที่โยมอุทิศไปให้ผู้ตาย ไม่ขาดตกบกพร่อง
ครับ
เมื่อเมื่อได้รับแล้ว ผู้ตายจะปรากฏในความฝันว่า นุ่งผ้างาม อยู่ที่ปราสาทราชวัง แห่งใดแห่งหนึ่งนั่นหมายความว่าผู้ตายก็ไปเกิดดีแล้วไปสูง ไปสูงแล้วแหละแต่ถ้าเกิดไปไม่สูงเราทำไง
ครับ
ถ้าไปไม่สูงอย่างน้อยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
อืม
เพราะมนุษย์ต้องทำบุญให้แก่ตนเอง
ครับ
มนุษย์จะอุทิศบุญให้มนุษย์ไม่ได้ ไม่ได้ บุญบุญบุญนี้ มนุษย์ต้องทำบุญสามอย่างให้แก่ตัวเอง เราไม่นิยมอุทิศบุญให้มนุษย์ เราไม่นิยมอุทิศบุญบุญตรงไปให้มนุษย์ผู้คนเป็นอยู่ไม่ไม่นิยม นอกจากผู้ตายเท่านั้น บุญกุศลจะไปถึงผู้ตายเท่านั้น เพราะมนุษย์ต้องทำบุญแก่